สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ใช่ครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องที่เขียนข้างบนไว้เลยนะครับว่า คลิปเดียวผ่านจริงเหรอฮะมีจริงใช่ไหมจริงเหรอทำได้เหรอมันมีจริงเหรอ นี่แหละครับผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ของผมให้ฟังนะฮะทุกคนครับ คลิปเดียวผ่านมีจริงครับ แต่ความที่มีจริงของผมเนี่ยคือแบบผ่านแบบไม่รู้ตัวนะฮะ โอเคครับผมอย่างที่ทุกคนเข้ามาช่องนี้คือช่อง Jesse and James นะฮะประสบการณ์ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะฮะคืออีกช่องหนึ่งของผมนะฮะ ที่ตั้งชื่อช่องว่า From Up Never Down นะฮะที่จะเกี่ยวกับฟุตบอลนะฮะ คือเดี๋ยวขออธิบายตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะคือช่องจริงจังที่ผมตั้งใจทำนะฮะคือช่อง Jesse and James นะฮะ เริ่มต้นมาจากการทำช่องเพื่อให้ลูกนะฮะเพราะว่าเราชอบถ่ายคลิปลูกอะไรตอนเด็กๆตอนที่เขาเติบโตจะได้ดูว่าการเติบโตเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะฮะตั้งใจทำมากนะลงคลิปบ่อยมากนะฮะแต่ยอดวิวก็ยังไม่ค่อยดียอดซับก็ยังไม่ค่อยดี ก็ทำเหมือนทุกคนทำนะฮะเราทำแบบว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรนะฮะ แล้วก็มีวันหนึ่งอะผมได้โอกาส ไปทำธุระแถวสนามฟุตบอลสโมสรที่ทีมรักของผมนะสโมสรอาร์เซนอลนะฮะ ก็เลย search ดูเอ้าสนามซ้อมอยู่ตรงนี้นี่นาอะไรเงี้ยก็เลยขับรถไปจอดตรงสนามซ้อมนะแล้วก็เราลอง รอดูนักฟุตบอลออกมาดีไหมอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นโชคดีมากนะฮะคนไม่เยอะเลยนะฮะ ก็เลยยืนรอดูแล้วเป็นทีมที่เราชอบด้วยไงแบบนักเตะ สโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลที่เราแบบ ชอบมากแล้วแบบอยากเห็นมากเลยนะฮะ ก็เลยยืนรอดูแล้วโชคดีวันนั้นคนไม่เยอะนะฮะมีแค่ประมาณ 2-3 คนนะ ก็ยืนรอก็ได้โอกาสที่นักฟุตบอลเขาซ้อมฟุตบอลเสร็จนะฮะแล้วก็ออกมา ผมก็ได้โอกาสถ่ายนะฮะถ่ายนักฟุตบอลแต่ละคลิปออกมานะฮะออกมาแต่ละคันขับรถอะไรออกมารถยี่ห้อแม้กระทั่งรุ่นเด็กรุ่นอะไรเนี่ยฮะขับรถโอ้สวยๆออกมาเลยนะฮะอะไรเงี้ย ก็ถ่ายไปนะฮะกะว่าจะให้เพื่อนๆน้องๆที่ชอบฟุตบอลน่ะดูอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยเนี่ย เป็นคลิปฟุตบอลนะเนี่ยเราไปยืนดูเนี่ยดูดิได้โอกาสเห็นเขาใกล้ชิดมากเลยอะไรเงี้ยแล้วบางคนก็ให้ผมถ่ายรูปด้วยนะฮะถ้าใครอยากดูคลิปเต็มนะฮะเข้าไปดูได้นะฮะคลิปนี้นะฮะแล้วก็ผมส่งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะสามารถเข้าไปดูได้นะฮะ ก็เลยเอ๊ะไหนเราลองลงที่ YouTube หน่อยดิเผื่อแบบใครอยากจะเห็นอะไรเงี้ยเพราะว่าคลิปอย่างเงี้ยมันหาดูยากอะไรเงี้ยฮะก็เลยไม่ได้คิดอะไรฮะก็คือ ตั้งอีกช่องหนึ่งมาฮะว่าโอเคชื่ออะไรดีนะแล้วช่วงนั้นผมเป็นคนชอบพูดคำว่า from up never down นะฮะแต่มันจะยาวกว่านั้นนะฮะผมชอบพูดว่า from up never down just the way I like it นะฮะ ถ้าแปลภาษาไทยนะแปลว่ายกนิ้วโป้งขึ้นนะไม่มีการยกลงนะฮะอย่างที่ผมชอบอะไรเงี้ยฮะแต่คือมันยาวไปฮะ from up never down just the way I like it มันยาวไปผมเลยตัดให้มันสั้นขึ้นมาว่า from up never down ก็พออะไรเงี้ยก็เลยตั้งชื่อช่องนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาคลิปเนี่ยนะฮะใส่ลงไปนะฮะ พอใส่ลงไปนะฮะก็เขียนเนี่ยนะอย่าง สโมสรอาร์เซนอลนักฟุตบอลซ้อมออกมาเลยฮะ ยอดวิวก็ประมาณแค่10 20 30อะไรเนี่ยฮะ30คน40คนอะไรมาเรื่อยๆนะ ผมก็ไปดูเอ๊ะทำไมเขาดูกันยังไงทำไมยอดวิวบางช่องเนี่ยที่แบบว่าคลิปไม่มีอะไรนะนักฟุตบอลออกมาจากสนามขับรถออกมาจากสนามยอดวิวเขาเป็นล้าน ผมก็แค่ไปดูการที่เขาเขียนชื่อข้อนะฮะอันนี้คือสำคัญนะทุกคนนะ ชื่อ title นะฮะของ คอนเทนต์เราหรือของวิดีโอเราฮะสำคัญมากนะฮะ คำที่เขาเขียนว่าดึงดูด ให้คนเข้ามาดูผมเขียนว่า สนาม นักเตะออกมาจากสนามซ้อม อาร์เซนอล ไม่ดึงดูด มีคนเขียนว่าเนี่ยนักฟุตบอลชื่อนี้ออกมา จากสนามซ้อมนักฟุตบอลชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ผมแค่เปลี่ยนตรงนั้นนะครับทุกคนครับเปลี่ยนตรงนั้นปุ๊บว่าโอเคนักฟุตบอลนี้ออกมาจากสนามนักฟุตบอลคนนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ลักเซ ปาปยางโอซิลอะไรเงี้ยนะฮะ แค่เปลี่ยนแค่นั้นนะผมก็เลยทิ้งไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นช่องที่เราว่าเราไม่ได้ตั้งใจทำนะฮะ
ตั้งใจทำ
แล้วเราแค่ลงคลิปเล่นๆเลยฮะ จากแค่เปลี่ยนตรงนั้นนะฮะ เปลี่ยนแค่ title ตรงนั้นนะฮะแล้วก็เราก็ต้องไปดู tag ด้วยนะฮะใส่ tag เยอะๆใส่อะไรเงี้ยฮะชื่อนักฟุตบอลอะไรเงี้ย ทิ้งไว้นะผมก็ทิ้งไว้ไงเพราะไม่ได้เป็นช่องที่ตั้งใจนะฮะพอทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ยอดวิวขึ้นมาเป็น200ขึ้นมาเป็นพัน ขึ้นมาเป็น 3,000 ผมว่าตอนที่ผมกลับมาดูนะผมก็ไม่ได้คิดอะไรไงเอ้ยอุ้ยดีจังเลยนะฮะยอดวิวขึ้นแล้วนะก็สนุกดีนะว่าคนได้ดูแล้ว yes คือเราได้แปล experience ที่เราได้มานะให้คนที่ไม่เคยเห็นนะฮะได้ดูตรงนี้ฮะก็ดีใจตรงนั้นไง ก็เลยไม่ได้คิดอะไรฮะก็ทิ้งช่องนั้นไว้เลยฮะเพราะมันไม่ช่องตั้งใจฮะก็มาทำช่องเนี้ยนะฮะช่องเจสซี่เจมตั้งใจทำตั้งใจลงคลิป แต่ช่องไม่ขยับเขยื้อนไม่อะไรเลยนะฮะเพราะว่าเราทำผิดกฎเราไม่ได้ทำผิดกฎหรอกเราทำไม่ถูกต้องนะเรายังทำไม่เป็นนะ แล้วพอมาดูอีกสักพักหนึ่งฮะจากยอดวิวเป็นร้อยนะฮะเป็นพันนะฮะขึ้นไปเป็นหมื่นนะฮะไปเป็นหมื่น แล้วก็โอ้ยดีจังเลยไปเป็นหมื่นนะฮะก็เลยโอ้ดีนะฮะก็เลยก็อย่างที่บอกนะดูไว้แต่ก็ไม่ได้สนใจนะ มาดูอีกทีนะฮะทุกคนครับยอดวิวเป็นแสนนะครับผม โดน100,000ปุ๊บผมรู้สึกดีใจมากนะครับบอกโอ้ยดีใจมากนะฮะที่ทุกคนได้ดูคลิปเรานะฮะแล้วบอกว่าตื่นเต้นกับคนที่เห็นนะฮะแต่เราไม่รู้นะว่าจริงๆนะคลิปอย่างนั้นนะฮะสามารถทำให้คุณผ่านกฎได้เลยนะครับ ผ่านกฎได้ผ่านอะไรได้เงี้ยผมก็เลยมาถามรุ่นพี่ว่าเอ้ย ตกลงเนี่ยถ้าทำ YouTube จริงๆเนี่ยต้องผ่านกฎต้องทำยังไงฮะเขาเลยบอกว่าต้องทำให้ได้ 1,000 ซับแล้วก็ 4,000 ชั่วโมง เขาบอกว่าเนี่ยลองเข้าไปดูดิว่าไอ้ช่องนั้นน่ะมันได้กี่ชั่วโมงแล้ว ผมบอกอ้าวเหรอต้องดูยังไงพี่อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าวิธีให้ผมเข้าไปดูนะที่ทุกคนอาจจะรู้กันแล้วนะฮะว่าเข้าไปดูตรงหลังบ้าน ตัว S นะฮะที่จะมีว่าซับเท่าไหร่ต้อง 1,000 คน 10,000 ผมเข้าไปดูครับทุกคนครับ ชั่วโมงที่ผมได้นะฮะ เป็น 500,000 วิวนะฮะแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมที่เราต้องการใช่ไหมครับผมได้ 16,000.6 เหลือเนี่ยผมจำไม่ได้ฮะ 16,006 เขาเรียกว่าอะไร 16,000 วิวนะฮะ 116.6K วิวนะฮะซึ่งยิ่งมากกว่า กฎที่พี่ยูตั้งไว้นะฮะผมบอกอุ้ยพี่เนี่ยมัน 16,000นะเขางานแค่ 4,000 ชั่วโมงอะผมได้ 16,000 ลุงพี่ก็บอกว่านั้นหยุดทำช่องเจสซี่เจมก่อนแล้วมาทำช่องนี้นะฮะ ทำให้ผ่านเลยบอกว่าพี่แต่ยอด sub ผมแค่800เองทุกคนคิดดูนะฮะผมแค่ลงคลิปคลิปเดียวนะยอด sub 800นะฮะผม แล้วผมไม่ได้วิ่งอะไรนะฮะตอนหลัง มัน800คือมันหยุดแค่ตรงนั้นนะฮะแล้วผมบอกอุ้ย ถ้าอย่างนั้นผมต้องมาหา sub ดิพี่บอกโอเคนั้นต้องลองทำคลิปลองขึ้นไลฟ์เผื่อ ให้คนรู้ว่าเนี่ยเราเป็นทำช่องนี้จริงจังแล้วนะครับ ก็เลยมาเริ่มทำคลิปลงสัก1คลิป2คลิป3คลิปนะฮะ แล้วก็ขึ้นไลฟ์นะฮะเพื่อหายอดวิวอะไรเงี้ยฮะ ก็ทำมาเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะได้ 1,000 sub นะฮะทุกคนครับโอ้โหทุกคนก็รู้นะฮะว่า 1,000 sub นะมันไม่ได้ง่ายนะฮะแต่มันก็ไม่ได้ยากนะแต่พอทำได้ปุ๊บ มันไม่จบตรงนั้นนะฮะทุกคนฮะผมก็ส่ง พอเราผ่านใช่ไหมฮะเขาจะมีให้เรากดว่าโอเค you qualify for partnership ใช่ไหมฮะที่จะมาเข้ามาเป็น partner ของพี่ยูนะฮะผมก็กดปุ่มที่เขาให้ส่งสมัครไปนะฮะแล้วก็กรอก3 step นะฮะที่ทุกคนรู้นะฮะ step แรก term and condition นะ step ที่2 Google AdSense นะ step ที่3นะฮะส่งไปให้พี่ยูตรวจนะว่าทุกอย่างโอเคใช่ไหมฮะ ส่งไปครับดีใจครับรอ2วันนะฮะ2วันครับข่าวที่ได้กลับมาคือพี่ยูลดเวลาของผมนะฮะจาก 16,000 ชั่วโมงนะฮะลดให้เหลือ 4,000 กว่าชั่วโมงนะครับทุกคน 4,000 ชั่วโมงว่าอ่ะ 4,000 กว่าชั่วโมงไม่เป็นไรยังผ่านอยู่เขาก็ยังมีปุ่มให้ผมกดใหม่นะ ผมกดเข้าไปปุ๊บนะฮะ เหมือนเดิมครับรออีก2วันนะฮะพอเข้าไปดูอีกทีปุ๊บ2วันต่อมา เอ้า ลดเวลาให้ผมเลยนะครับให้เหลือ 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับผมทุกคนเนี่ยฮะ 3,000 กว่าชั่วโมง ผมก็เอ้าอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่ผมโดนลดเพราะว่าคลิปแรกนะผมทิ้งเวลาไว้นานอย่างที่ผมบอกเนี่ยเราผ่านแบบไม่รู้ตัวแล้วเราก็ไม่ได้สนใจมันนะฮะเขาเลยลดเวลาให้เหลือ 4,000 กว่าชั่วโมงแล้วพอมาจะมาทำอีกทีปุ๊บ 4,000 กว่าชั่วโมงที่ลด ก็ไม่ให้นะฮะให้เหลือ 3,000 กว่าผมก็ต้องมาดันคลิปอีกใช่ไหมฮะโอ้ขึ้นไลฟ์ขึ้นเลยสนุกเลยฮะตอนนี้ก็ มาขึ้นไลฟ์พี่ๆเพื่อนๆก็มาช่วยอะไรเงี้ยขึ้นดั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 น ผลสุดท้าย ก็ผ่านนะครับผมทุกคนนะฮะผ่านไปอย่างด้วยดีนะฮะแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่าการที่เราผ่านนี่มันคืออะไรแบบ Amazing มากนะฮะกว่าเราจะผ่านกฎผ่านอะไรมาได้ฮะ แต่การที่ผ่านครั้งนี้นะฮะมันทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะการที่ผ่านอย่างจริงจังเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าเราผ่านคลิปเดียวจริงๆแต่เราไม่รู้แต่เราต้องทำคลิปเพิ่มๆเพื่อหายอดซับอีกเลยเนี่ยฮะ แล้วก็มาปั่นชั่วโมงใหม่อีกนะฮะ ก็เลยบอกตัวเองว่าโอเคนั้นช่อง Jesse and James เนี่ยเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราจะตั้งใจทำแล้วทำดูอย่างที่คนเขาผ่านธรรมดากันนะแบบลงคลิปลงคลิปคลิปไม่ปังไม่ปังไม่ปังนะ แล้วถ้าเราผ่านอย่างนั้นนะจะรู้สึกไงจะเหนื่อยจะท้อขนาดไหนฮะและสุดท้ายผมก็ทำได้นะฮะตอนนี้2ช่องนะฮะที่ใครยังไม่รู้นะผมทำได้นะฮะ2ช่องที่ผ่านนะฮะตบมือด้วยนะฮะครับผมเพื่อนๆคนไหนนะฮะอยากจะรู้วิธีผ่านยังไงเร็วๆนะฮะเข้าไปดูคลิปผมได้นะฮะแล้วก็อยากจะถามอะไรข้างล่างนะเขียนคอมเมนต์ข้างล่างอะไรเลยนะฮะแล้วถ้าใครยังไม่ได้ตามทั้ง2ช่องนะฮะ From Up Never Down กับช่อง Jesse and James นะฮะอย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะฮะแล้วก็กระดิ่งเตือนด้วยนะครับนี่นะครับผมประสบการณ์นี้จะมาเล่าให้ฟังนะฮะคุณสามารถทำได้นะฮะคลิปเดียวผ่านได้นะฮะถ้าคุณตั้งใจหรือฟลุกจริงๆอย่างผมนะฮะ แต่คำว่าคลิปเดียวผ่านมีจริงไหมมีจริงครับเนี่ยครับผมอธิบายให้ฟังนะฮะเนี่ยนะผมฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าประสบการณ์ใหม่ให้ฟังนะฮะเกี่ยวกับคลิปหนึ่งนะฮะยอดวิวพุ่งไปถึง หมื่นกว่า วิวนะฮะเงินขึ้นไปถึงประมาณ14เหรียญภายในไม่กี่ชั่วโมงนะฮะแต่ มีอุปสรรคครับมาฟังกันต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ